สวัสดีครับปฏิบัติธรรมยังไงให้ฉลาดครับเดี๋ยวมันฉลาดเองนะฉลาดเอง ความฉลาดหรือไม่ฉลาดเนี่ยมันอยู่ที่กรรมด้วยนะ อยู่ที่กรรมด้วยนั่นแหละนะบางทีเราเคยไปว่าเขาไปด่าเขาอย่างเงี้ยจนเขาทำอะไรไม่ถูก นะตอนที่ท่านแบบโดนคนอื่นมองว่าโง่นะก็เป็นกรรมที่ท่านต้องชดใช้เหมือนกัน ผมก็เคยเป็นนะตอนมสามตอนไปทำงานปั๊มน้ำมันอยู่ดีก็ error นะทำงานอยู่ดี error เฉยเลย แล้วคนคนที่มองเราอยู่นะเห็นเราเป็นคนโง่หมดเลยนะเฮ้ยมันไม่ฉลาดว่ะแค่นี้มันก็ไม่รู้ทำไมมันเงื้อง่ายๆอย่างนั้นทั้งที่ผมมีสตินะแต่การกระทำออกไปแบบมันไปขัดตาเขาหมดเลยโดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะ ตอนนั้นไม่รู้คำตอบหรอก <laughs> นะพอนึกย้อนไปเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยเห็นไงอ๋อ อ๋อเหรอเป็นกรรมของเราเหรอเงี้ยนะต่อให้เราไปพูดแก้ตัวให้ตัวเองดีแค่ไหนหรือว่าให้เขา ยอมรับมากแค่ไหนเขาก็ยังเห็นเราโง่อยู่ดี นะ ก็ผมก็โดนมาเยอะนะอย่างในโรงเรียนก็เหมือนกัน นะ ตอนมสองมสามเนี่ยผมโดนหนักมากเลยนะเรื่องครูนะ นะผมชอบทำกิจกรรมไงแล้วผมเรียนไม่เก่งไง ภาษาไทยคณิตศาสตร์ผมก็ไม่รู้เรื่องไง อักษรกลางอักษรสูงต่ำอะไรก็ไม่รู้นะคำนั้นคำนี้ไม่รู้เรื่องนะภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรื่อง เช้ามาผมก็เล่นบาสเที่ยงก็เล่นบาสเย็นก็เล่นบาสอย่างเงี้ยนะแต่เกรดออกมาติดศูนย์เยอะแยะติดรออย่างเงี้ยนะ นะครูก็ตาหน้าว่าเราโง่ไง <laughs> ใช่ไหมไปชื่นชมเด็กเรียนเกรดสามเกรดสี่นั่งนิ่งๆเนี่ยไม่ค่อยพูดคุยกับใครอย่างเงี้ยนะ จะไปชื่นชมแบบนั้นแหละเพราะมันเลี้ยงง่ายใช่ไหม ไม่ต้องทวงงานไม่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมทำกิจกรรมไง เขาก็ไม่ได้เห็นหรอกไม่ได้เห็นค่าหรอก คนที่สอนเนี่ย เขาก็มองว่าเราโง่นั่นแหละแต่ปัจจุบันนี้ไง <laughs> ลองมาเจอกันสิใช่ไหมนะครูที่เคยสอนผมมาเจอกันตอนนี้สิใช่ไหมใครจะว่าใครก็ให้มันรู้ไป <laughs> ใครจะนับถือใครใช่ไหม ใช่ไหมเป็นที่อดีตนะอดีตแค่สิ่งสมมุตินั่นแหละ เด็กประถมเด็กมัธยมเนี่ยมันยังไม่เห็นเลยมันยังไม่ได้เห็น บุญวาสนาของแต่ละคนเลยบางคนแบบเอาไปเป็น ซี อี โอ อย่างเงี้ยนะไปเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของ เอส เอ็ม อี ต่างๆนะรวยระดับพันล้านเนี่ยนะ ครูเงินเดือนหมื่นห้าสองหมื่น นะก็ดูดูว่าใครจะเคารพใคร แหละ ก็พูดในทางโลกนะท่านมีมุมมองในทางโลกนั่นแหละ แต่ผมก็เคารพครูนะ ถ้าครูที่สอนผมมาดีแล้วเนี่ยผมก็นับถือท่านนะ ก็มีหลายคนเหมือนกัน นะส่วนที่แบบ ใช้อารมณ์แบบด่าว่านักเรียนในห้องผมจำได้หมดนะครูแต่ละคนผมจำได้หมด <laughs> อย่าให้มาแฉตอนนี้นะนะท่านจะแบบหนักเลยนะ <laughs> เล่าได้เป็นฉากๆเลยนะจำได้หมดนะแต่ทำอะไรกับผมไม่ <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าบังเอิญที่มาฟังธรรมไม่บังเอิญหรอกนะ ติดศูนย์ติดรอ <laughs> ธรรมดาผมนะศูนย์เนี่ยศูนย์นี่คณิตศาสตร์เนี่ยติดศูนย์แน่นอนภาษาไทยติดศูนย์แน่นอน นะแต่ละเทอมนะตอนม.ต้นเนี่ย มันไม่รู้เรื่องอ่ะทำยังไงก็ไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าให้ตั้งใจเรียนก็ก็ตั้งใจสุดแล้วไงแต่มันไม่เข้าใจอ่ะเห็นไหมโจทย์ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ นะ x กำลังสองเท่ากับนี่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 เท่ากับเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ อยู่ดีแบบมันแปลงร่างมาเป็นอันนี้ได้ไงบรรทัดนี้แปลงร่างมาเป็นอันนี้ได้ไงนั่งแบบเครียดเลยนะโคตรเครียดเลยเรียนคณิตศาสตร์ <laughs> ยังไงก็ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจ นะตั้งใจยังไงก็ไม่เข้าใจ เป็นเรื่องธรรมดาแหละ คนแก่หมดแล้วนะครับครูที่สอนตอน ตอนม.ต้นประมาณนั้นแหละนะประมาณนั้นแหละ ก็น่าจะอายุห่างห่างผมประมาณ ตอนนั้นเท่าไหร่สิบสิบสี่อะ ถ้าเป็นครูก็ห่างกันสิบห้าปีประมาณนั้นนะตอนนี้ สี่สิบตีไปว่าห้าสิบห้าเกือบเกษียณละ <laughs> ถ้าไปเจอครูอีกทีก็เกือบเกษียณกันแล้วนะ แต่มาก็ยังอยู่แหละนะเพราะว่าผมสามสิบแปดเอง หนูย้ายโรงเรียนบ่อยเลยเรียนไม่ทันเพื่อนครูบางคนที่สงสารเมตตาก็เรียกไปติวส่วนตัวครูบางคนก็รังเกียจหนูประมาณนั้นแหละประมาณนั้น หลายแบบ <laughs> นะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะป หกอ่ะโดนครูจับส่งผออย่างเงี้ยนะ นะมันหาแบบเด็กที่แบบเรียนไม่เก่งเด็กที่ไม่ส่งงานอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็โดนเนี่ยนะ นะผมอยู่ห้องหนึ่งโดนนะแต่ห้องสองโดนสองคนนะ นะตอนที่ผมโดนเนี่ยมันไปเรียกอีกสองคนมาด้วยนะลากไปนะ ลากไปหาผออย่างเงี้ยนะ ก็เอาหน้านั่นแหละนะเอาจริงๆครูคนนี้เอาหน้า นะคือประมาณว่าแบบเอ้ยสนใจนักเรียนเนี่ยนักเรียนไม่ส่งงานจับมาส่งผออย่างเงี้ยนะให้เอาง่ายๆพูดตรงๆว่าเลียขาเลย นะเลียขาผอ นั่นแหละ โดนไม้ตี ผอก็ไม้ตีนั่นแหละผอก็ไม่อยากพูดเยอะนะ มีแต่กิเลสตัณหานะใส่แต่ทองปลอมเต็มมือเต็มแขนเต็มคอไปหมด <laughs> นึกไปสมัยก่อนแล้ว นี่ครูอาจารย์เราเหรอเนี่ย <laughs> ตอนเด็กไม่รู้ไงตอนเด็กคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาเรามองโลกแคบๆอยู่ไงพอเราแบบเฮ้ยมาโตมาแล้วทำงานอะไรแล้วเรามองภาพย้อนกลับไปมันไม่ใช่ว่ะนั่น <laughs> โดนรังแกเหมือนกันนะ ผมมีปัญหากับครูมาตั้งแต่ ตั้งแต่ประถมนั่นแหละตั้งแต่ปสามนั่นแหละนะที่เล่าให้ฟังวีรกรรมตอนปสามนั่นแหละที่ถูกกับครูนะ เพราะว่าไอ้อลิผมนั่นนะมันรวยไงครูเลยไปเข้าข้างมันแล้วมันเกลียดผมครูเกลียดผมหมดครูไปทำชั้นนะ <laughs> อ๋อเป็นกรรมนี่เองถึงว่าสมัยก่อนทำดีเรียนเก่งครับ แต่เพื่อนอิจฉาเลยต้องมาทำงานคนเดียวเป็นหัวหน้าห้องก็ไม่มีใครฟังตอนแรกท้อหลังๆทำอะไรคนเดียวได้หมดไม่ต้องง้อใคร จนติดเป็นนิสัยจนถึงทุกวันนี้ครับอ๋อดีนะก็ดีนะเป็นประสบการณ์เราทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ของเราทั้งหมด สมัยเรียนมหาลัยผมก็ไม่มีผมไม่มีบริวารไม่มี power ไม่มีใครนับถือสักคนเลยนะสักคนเลย มีแต่ครูเนี่ยแหละ <laughs> นะอาจารย์มหาลัยนี่เชื่อในฝีมือผมนะ นะแต่คนที่ผมร่วมงานเนี่ยไม่เชื่อผม อย่างงานรับน้องอย่างเงี้ยนะ งานรับน้องมีเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยมันมันดูมี power ดูมี power มากเลย นะแต่เรื่องระบบการจัดการมันก็ห่วยนะ แต่ผมทำได้หลายๆอย่างทำได้หลายๆอย่างแต่แบบ คือแบบพูดอะไรแบบพูดเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเสนอเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเพื่อนก็แบบ แบบเห็นว่ามันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ แล้วแต่เขานะเราไม่มีบุญวาสนากับเขาไง ก็เลยแบบได้แค่นี้แหละ